กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ ครับมาผมมาเจอกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ เสาร์ของวันที่สิบสองนะครับเสาร์ของวันเสาร์นะครับคือแอดวิไลได้เกริ่นไว้ ในคลิปสอสลับเงินพารวยนะครับมื้อนี้ ก่อนจะไปทำธุระปะปังนะครับ เฮากะ มีตัวเลขแนวทางคำมาฝากนะครับ ครับเมื่อวานนี้นะครับแอดวิไลได้ปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับการกลับมาของพี่ยอดนะครับ แอดวิไลได้ปล่อยตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันไปแล้ว ครับมื้อนี้ นะครับมี ตัวเลขแนวทางนะครับของพี่ยอดนะครับมาฝาก เป็นเลขสวดหรือว่าเลขทำพิธีนั่นเองนะครับ ชุดสามตัวบน ชุดเดียว และการ พี่ยอดตัด สองตัวออกมาให้แค่สองคู่นะครับ มือนี้จะนำมาฝากกัน เป็นคลิปที่สองนะครับของเสาร์วันเสาร์ ที่สิบสองนะครับเป็นคลิปที่สอง กับหลังจากคลิปแรกนะครับแอดวิไลได้ปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับของ สอสลับเงินพารวย ชุดจับคู่เพิ่นไปแล้ว นะครับ คลิปนี้เป็นของพี่ยอดนะครับเป็นเลขสวด หรือว่าเลขทำพิธีนั่นเอง นะครับ กับพี่ยอดสิบหก กค หกแปด ครับเป็นเลขสูตร อ่าขออภัยครับเป็นเลขสวดนะครับ เลขทำพิธี นะครับเลขทำพิธี โอ้ขออภัยนะครับ เอฟ ซี อ่าสต็อปบ่ทันเลยนะครับ เลขทำพิธีนะครับ หรือว่าเลขสวดนั่นเองนะครับ อ่ะครับสำหรับช่วงนี้นะครับกระแสข่าวต่างๆนะครับ อ่ะกระไรอันไรอย่าง กระทบกระทั่งนะครับ อ่ะพระพุทธศาสนาชาวพุทธเฮา นะครับ กะ ให้มีสตินะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เราจงอยู่อย่างมีสติ นะครับผู้จ้องทำลาย มีจริงแน่นอนนะครับ ผู้จ้องทำลายศาสนาพุทธนะครับ มีจริงแน่นอน สำหรับแอดวิไลนะครับ ศาสนาใดก็ดีเบิด แต่ว่าอย่ามาจ้องทำลาย ศาสนา ที่ชาวพุทธเฮานะครับถือมา ตั้งแต่ โบราณกาลตั้งแต่พุทธกาล สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย กว่าปีมาแล้วนะครับ ศาสนาไหนก็ดีหมดนะครับ สำหรับแอดวิไลนะครับก็บ่ว่าจะบ่เว้าบ่พูดถึงเรื่องนี้นะครับมันก็เป็นกระแสหลายมากพอสมควรนะครับ อาจจะได้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่เฮา นะครับโปรดใส่ดุลพินิจพิจารณาเอา สำหรับผู้จ้องทำลายก็มีนะครับ ศาสนาทุกศาสนานะครับอืม เฮาก็นับถือไผนับถือมันเฮาก็บ่ไปบังเบียดกัน ยิ่งแล้วศาสนาพุทธนะครับ อ่ะพิจารณาเอาครับให้พิจารณาเอาเฮาก็แยกน้ำดีน้ำเสียออกจากกัน คือเครื่องกรองน้ำนะครับ เฮาต้องกรองสิ่งสกปรกคัดกรองออก อ่าสิ่งใดดีเฮาก็จังรับเอาสิ่งใดบ่ดีเฮาก็บ่ต้องรับ แล้วก็พยายามนะครับเฮาก็ เบิ่งแยกแยะเอา นะครับ อ่าครับสำหรับเลขทำพิธีหรือว่าเลขสวดของพี่ยอดนะครับ ได้มาแบบนี้นะครับ อ่าแอดวิไลก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่ยอดนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ ถือว่าการกลับมาเที่ยนี้นะครับ แอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่ยอดเลยนะครับที่ อ่าทักไลน์เข้ามา ส่งไลน์เข้ามาหานะครับ อ่าพี่แอดวิไลบอกนะครับพยายามติดต่ออ่าพี่ยอดอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าเคยสัมผัสสดๆกัน เดี๋ยวครับถ้ามีโอกาสนะครับงวดหน้า รอบต่อไปแอดวิไลจะต่อสาย สัมผัสสดๆพี่ยอด คือจังเคยทำมานะครับตั้งแต่แอดวิไลเริ่มทำ อ่าคลิปลงใน YouTube ใหม่ๆนะครับเคยสัมผัสสดๆกัน กับฉบาผ้ารวยนะครับ ครับมาเบิ่งกันเลยนะครับตัวเลขสุดสามตัวนะครับได้มาสุดสามตัวกันนะครับ เลขสวดเลขทำพิธีนะครับได้มาที่ สี่ เจ็ด สามนะครับสี่เจ็ดสาม ครับแล้วก็พี่ยอดตัดมาให้นะครับอีกเป็นสองตัวนะครับจะมี เจ็ดสาม สามสี่ นะครับนี่คือ <coughs> เป็นเลขสวดเลขทำพิธีนะครับของพี่ยอดนะครับ อากาคงก็จะบ่ต้องถามนะครับ เอฟ ซี ว่าเป็นบนหรือล่างนะครับเพราะว่าเลขไม่ใช่สูตรคำนวณ นะครับเป็นเลขทำพิธีเลขสวด สามารถไปบนไปล่างได้นะครับให้ เอฟ ซี พิจารณาเอานะครับ คุณพ่อคุณแม่พิจารณาเอาเลยนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรคำนวณนะครับเป็นเลขสวด ครับวันนี้แอดวิไลลงไห้นะครับวันที่ ครับวันที่สิบสองกค หกแปด สี่เจ็ดสามครับแล้วก็เจ็ดสามแล้วก็สามสี่ นี่คือพี่ยอดตัดออกมาให้แบบนี้นะครับแอดวิไลก็นำเสนอแบบนี้ ขอย้ำอีกทีนึงว่าไม่ใช่เลข สูตรคำนวณนะครับเป็นเลขสวด อ่ายัน เอฟ ซี ถามว่าบนหรือล่างคุณพ่อวิไลพันศิวานะครับ เลขสูตรอ่าเลขสวดนี่นะครับสามารถไปบนไปล่างได้เอาง่ายๆ ให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องพิจารณาเอานะครับ อาจก่อนอื่นนะครับ แอดวิไลก่อนจะจบคลิปแอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทางช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามกันมาอย่างเหนียวแน่นนะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์แอดวิไลก็อ่าน อ่าบางคอมเมนต์ก็ได้ตอบบางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ และก็ขอย้ำช่วงท้ายคลิปนี้ว่าอ่ามี เอฟ ซี บางท่านนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เบิ่งทางคอมเมนต์นะครับ อ่าถ้าอยากให้แอดวิไลนะครับเอาตัวเลขแนวทางลงทางช่องนะครับก็ติดต่อเบอร์โทร อาที่แอดวิไลขึ้นได้นะครับอยากเอาตัวเลขแนวทางนำเสนอ นะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับนำเสนอฝากตอน เอฟ ซี ทางช่อง นะครับบ่เป็นอย่างติดต่อแอดวิไลโดยตรงได้ เดี๋ยวแอดวิไลจะเอามาลงให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งกัน อ่าครับคลิปนี้จากลากันไปแนวทางอ่าเลขทำพิธี หรือว่าเลขสวดของพี่ยอดนะครับ สามคู่เน้นๆนะครับก็คือชุดสามตัวบนหนึ่งชุดสี่เจ็ดสามชุดสองตัว เจ็ดสาม สามสี่ เจ็ดสาม สามสี่สุขๆมันๆกันสุขุสุขคน อาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ